แล้วต่อมาผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียง beatbox ว่ะ อุ้ยโอ้ย beatbox เว้ยเฮ้ย โอ้เจนบอกก็ take it all and I post in on in the take no another kina to the take no and the taking to in the pocket มึงแรปอะไรของมึงวะกูตบหน้าเด็ดนี่ตบหน้าทีดึงเอาละเว้ยเอาละเว้ยวิ่งดีเว้ยเฮ้ยเอายังไงโอ้อ้อมมาตีผมเว้ยมันอ้อมมาตีผมแกไม่แน่ฉันร้องแรปอยู่ดีๆเอ้าไอ้เจ้ากูขอโทษกูขอโทษ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการคนอวดผีนะครับนะเนื่องจากคนผู้ชายสองคนตอนสีแดงนะครับมาไม่บอกวิธีการไป เข้าถ้ำของผมนะครับแต่ร่อเงินเข้าไปแต่ผมมุดเข้าไปไม่ได้นะครับนะซึ่งของคนนี้เขาก็เด็กมาก ดูดิ อ่ะ แชะหนึ่งแล้วกันอ่ะโชว์ไว้เป็นหลักฐาน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Dude Theft Wars กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่านะครับนะครั้งที่แล้วที่ผมเล่นไปผมเล่นโคตรมั่วเลยนะครับนะคราวนี้ผมจะกลับมาเล่นบักแจ็คกันต่อนะครับโอเคเอาละเรากลับมาแล้ว ดูซิว่าฉันจะทำอะไรนะครับซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นผ่านคอมนะครับมามันยังเล่นผ่านโทรศัพท์ไม่ได้นะครับนะผมมี iPhone ไงแต่มันเล่นผ่าน iPhone ไม่ได้นะครับนะผมเลยต้องเล่นผ่านคอมไปนะครับ น่าเสียดายผมไม่มี Android นะฮะโอเคเอาละมากูจะแว้นไปนะครับแว้นแบบ ช่วยๆนะครับ ขับรถเลยมึงเนี่ย เฮ้ยกูอยากเล่นผ่านโทรศัพท์จริงๆเลยดูดิดูดิ โอ้เสียงอะไรวะซึ่งบอกเลยว่าคนในยุคนี้นะครับมันเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับมันฆ่ากันเป็นว่าเล่นนะครับนะดูอย่างไงหมอนี่มันใส่ VR เดินเล่นนะครับนะแถมยังโบกมือทักทายผมได้ด้วยนะครับนี่มันโลกอนาคตชัดๆนะครับดูดิดูดิแล้วดูรถตู้แม่งขับบนเนินมันไม่กลัวชนคนตายหรือไงวะดูมันดูมันดูดูดูนั่นไงกูว่าแล้วนั่นไง มันต้องชนคนนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะต้อง ทำอะไรสักอย่างนะครับนะซึ่งก็นี่ผมจะติ๊กไปลงตำรวจแล้วกันวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าผมต้องทำอะไรต่อนะฮะแต่ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ตบหน้าไอ้หมอนี่นี่แน่โอ้โหวิ่งโอ้โหเมื่อโอยมาตีผมช่วยผมด้วย เอาละเราจะตามไปที่จุด mark บอกนะครับนั่นลงตำรวจอยู่นั่นนะครับนะเฮ้อมันบอกดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยดูดิเกมแม่งมีรถผีสิงด้วย ดู แม่งบ้าไปแล้วนะครับเกมทำจากอะไรวะเนี่ยกูลองขึ้นไปดูรถผีสิงนะครับนะโอเคฉันกลับมาควบคุมแล้วขับไป ขับผ่านเมาส์นะครับนะใช้เมาส์นะครับในการเล่นแม่งบ้าบอมาก นี่โอ้โหยกล้อโชว์เป็นไงละนี่ท่านี้ได้เลยหัวแตกนะครับนะเรื่องจริงคือกูตายไปแล้วนะฮะโอเคเอาละขับไปขับไปถ้าผมเล่นผ่านโทรศัพท์นะบอกเลยว่าฟินนะครับโอเคนี่โอ้ยเฮ้ยมีกระโดดผ่านนี่ด้วยเอ้าโอ้ยได้ตังค์นะครับนะจาก skill การกระโดดอ๋ออย่างนี้ก็มีเว้ยเฮ้ยนะครับโอเคเอาละนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับพวกตำรวจมันทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ดูมัน มันจะตั้งด่านกันทำไมเนี่ยจะมีโจรมาบุกเหรอแล้วก่อนที่มีโจรมาบุกมันก็เต้นดูกังนำโจโจตุงโจโจตุงโจอุ้ยอะไรระเบิดวะน่ะเฮ้ยปั้นจันระเบิดนะครับเขตก่อสร้างแต่ผมไม่สนหรอกผมจะเข้ามาทำภารกิจก่อนนะฮะ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับนะจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นไปแล้วเราเข้ามาช่วยไอ้จอร์จนะครับนะนี่คือ เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งก็มาเล่านะครับว่าทำไมเราถึงมาติดคุกนะครับนะ แล้วนี่มันทำอะไรได้วะเนี่ย นี่ตบหน้าดูดิ ทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะเอา กูตาย โอเคตอนนี้จุด mark ครับมันบอกให้ผมไปไหนสักที่หนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับนะโอเค มา โอ้โหขับผ่านหน้าตำรวจนะครับหน้าตำรวจไม่โกรธด้วยเฮ้ยนะครับโอเคไม่เป็นไรโชคดีไปนะครับนะตำรวจไม่โกรธเอาไปขับไปขับไปลูกขับไปโอเคมันจะพาเราไปไหนวะเนี่ยนะครับโอเคเราจะต้องโชว์ท่าเท่แล้วแหละดูนี่ฮึบนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับนะ นี่ขับรถข้ามหัวตำรวจโอ้โหอย่างเท่ครับไอ้ค่อยมันเล่นลำบากว่ะมันเล่นผ่านโทรศัพท์เนี่ยผมเลยไม่อยากเล่นไงมันเลยไม่มี EP 2สักทีไงท่านผู้ชมเข้าใจผมปะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขอโดดแล้วเท่ๆนี่โอ้โหโดดมาแบบเท่ๆเป็นไงล่ะโอ้โหนี่สโลได้ตังค์ด้วย อ่ะโอเคตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับเอานี่อะไรเนี่ยแก๊งโจรปะเนี่ยนะครับ มันบอกให้ผมคุยกับคิริวใครคือคิริวไอ้นี่เหรอไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นเหมือนแก๊งโจรเอานี่ไงไอ้คิริวนะครับนะบอกเฮ้ยแจ็คว่าไงพวกเฮ้ยฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับนายว่าตำรวจนี่ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับนายสักเท่าไหร่เพราะว่านายนั้นทำตัวโง่ๆอยู่เสมอและยังสามารถหลบตำรวจได้ดังนั้นลิชชี่เลยส่งฉันกับคุณนั้นไปทำเอาเป็นว่ากูไม่แปลแล้วกันกูขี้เกียจนะครับนะเอาเป็นว่ามันสั่งให้ผมไปทำอะไรสักอย่างแล้วกันนะครับกับไอ้บักคำนี่นะฮะ เอาล่ะภารกิจมันบอกว่าให้ผมไปเอารถ ของตำรวจมาจากด้านหลังกรมเหรอโอเคได้เดี๋ยวผมจะลองขับดูนะครับดูซิผมจะเนียนแค่ไหนนะครับในเวลาตอนกลางคืนแบบนี้นะครับนะ สำนักงานตำรวจอยู่ตรงไหนวะลืมแล้วนะครับนะโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้ย สำนักงานของตำรวจอยู่ตรงไหนนะ อ่ะโอเคตอนนี้ผมเห็นแล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมก็สั่งถังเทอร์โบไว้ด้วยนะครับนี่มาตรงนี้นะครับนะหลังกรมตำรวจเหรอมีด้วยเหรอวะ เอาละแล้วยังไงต่อนะครับขับเข้าไปแล้วยังไงต่อเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่รถกูเจอรถแล้วกูเจอรถแล้วนะครับโอเคนี่ไง นะครับโอเคบักลิชชี่มึงอยากได้นักใช่ไหมโอเคนี่ไงรถอ่ะถอยหลัง ตำรวจมันจะได้จับกูปะเนี่ยนะครับเหมือนผมเอารถของที่ตำรวจเขาจับเป็นของกลางได้เลยครับนะโอเคผมจะปล่อยให้รถมอเตอร์ไซค์ PC ของผมอยู่ตรงนี้แหละนะครับนะให้ปลอดภัยอยู่ตรงนี้แหละนี่ผมขับผ่านต่อหน้ามาเลยน่าจะไม่มีปัญหานะเพราะตำรวจมันไม่ได้สนใจผมนะครับก็แสดงว่าน่าจะใช่แหละนะครับน่าจะไม่มีปัญหา เอาละนะครับนะแม่งมีเสียงหมาป่าด้วยเนี่ยลองถังเทอร์โบดิ ว้าวนะครับรถแรงอยู่นะเนี่ย รถซิ่งใช้ย่ายอ้าวชิบหายรถพลิกเอ้ย นี่ step การขับรถ GTA ปลอมนะครับนะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะฮะ นี่รถลอยฟ้าเว้ยโอ้โหก็เท่ เอาอีกแล้วรถพลิกอีกแล้วเอาคราวนี้กูหันไม่ได้เอาชิบหาย ชิบหายกูทำรถเสีย โอเคนี่ซ่อมรถแม่งมีอย่างนี้ด้วยเว้ยให้เกมนะครับนะกันรถบั๊กนะครับ โอเคตอนนี้ผมขับรถมาตรงนี้แล้วนะครับนะดูซิว่า เอารถมาส่งแล้วนะครับนะโอเคมาเลี้ยวเข้านะครับนะปึ๊บเรียบร้อยนะครับ mission เอ้ากูผ่านง่ายจังเลยว่ะ เอ้าแล้วมึงทำอะไรเนี่ย มึงไม่จะทำอะไรเลยอ่ะแล้วมึงบอกให้กูกับมึงแล้วไปทำกันไง มีภารกิจอีกอย่างไหมเฮ้ยขอบคุณมากที่เอารถมาให้สำหรับเรื่องรถน่ะมันเร็วมากเลยขอบคุณจริงๆแต่ฉันพนันเลยว่านายขับรถไม่เก่งเท่าฉันหรอกโดยเฉพาะการขับในเมืองเนี่ยฉันบอกเลยว่าฉันเร็วมากจนคนอื่นเรียกฉันว่าสุดยอดแห่งความเร็วสูงทำไมนายไม่อยากจะลองกับฉันบ้างล่ะ ไอ้คอยเอาเปล่าถ้านายชนะฉันนะฉันให้เลย500เหรียญ โอ้ต้อง500เหรียญนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยนะมาแล้วนะครับนะผมจะแข่งมันได้ไงอ่ะผมขับ ผ่านอันเนี้ยผมขับผ่านโทรศัพท์อ่ะโบโถเอ้ย ขับผ่านเมาส์อ่ะผมคิดดูแล้วกันผมไม่ได้ขับผ่านโทรศัพท์ด้วยนะครับ ไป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 ลูกไป ไม่เลี้ยวเลี้ยวไอสัตว์เลี้ยวโอ้โหไปสักไกลเลยมึงไปไหนของมึงเนี่ยโอ้โหนะครับแม่งขับผ่านเมาส์แม่งยากจริงว่ะนะครับผมจะเร็วกว่ามันได้ไงอ่ะผมต้องขับ เร็วกว่ามันเนี่ยมันพาไปกี่นาทีแล้วเนี่ยนะครับนะ กี่วิแล้วเนี่ยนะครับนะเวลาเหลือ79วินะครับโอเคไปไหนต่อไปไหนต่อโอ้ยแม่งเอ้ยขับยากจังเลยว่า เฮ้ย ไปดิมึงขับไปดิไอ้คอยโอ้โหแพ้แน่ๆเลยอย่างเงี้ยไปดิพุ่งไป พอถึงทางตรงผมจะรีบพุ่งให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ drift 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 ไอสัตว์ drift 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 ดิว่าโอ้โหไปไกลเลยแม่งเอ้ยผมว่าชาตินี้ผมไม่ชนะมันหรอกนะครับถ้าเล่นผ่านโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ยนะครับนะมันใช้เวลาอันนี้เกินว่ะ ไปดิไหนเส้นชัยวะอยากรู้ว่าเส้นชัยอยู่ไหนเนี่ย เส้นชัยอยู่ไหนเนี่ยเส้นชัยอยู่ไหนโอ้โหอย่าถือสาผมนะแม่งเอ้ย mission fail เลย นะครับโอ้ถ้าผมเล่นผ่านโทรศัพท์นะถึงแน่นะครับไม่มีปัญหาสุดท้ายกูไม่ได้ตังค์ด้วยนะครับแพ้มันอีกต่างหากผมต้องเล่นให้ชนะหรือเปล่ามันเป็นภารกิจปะนี่แหละคือความเซ็งนะครับของเกมนะครับนะ ผมไม่รู้ผมจะทำยังไงนะ ลองให้นี่เต้นดูดิอ่ะฝนจะตกแล้วพวกอุ้ยอุ้ยอะไรล่ะอุ้ยแม่งตีลังกาอย่างกับหนังแขกนะครับเอาละอ่ะไหนลองดูดิ โอ้พวกไอ้พวกฉันคือเอลฟ์อ่ะโอ้เต้นเว้ยโอ้เต้นเว้ยมันเป็นอะไรของมัน ไหนลองเอานี่ฟาดหัวดูดิ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยมันตบผมแม่งตบโคตรแรงเลยครับเสียงแปะนะครับนะเดี๋ยวมึงหนีกูบ่ว่ามึงหนีกูบ่ว่ามึงกูจักไม่เด็กกูใครดิกูข่อยดิ กูข่อยดิ กู ข่อยดิเดี๋ยวไปบุกกองตำรวจแม่งเลยนะครับมันไส้ไม่ไหวแล้วตอนดึกๆขนาดนี้มันยังมีคนมาเดินเล่นเพ่นพ่านอยู่แถวนี้อยู่นะครับนะเดี๋ยวไปดูตำรวจดีกว่านะครับตำรวจมันจะเต้นอีกนานไหมดูดิดูดิโอปก๊อกน้ำสตอยโอ้ก๊อกน้ำสตอยดูมันดูมัน เดี๋ยวชักแม็กก่อนมึงเจอกู ผมจะเอาระเบิดโยนยัดหน้ามันเลยนะครับนะนี่โยนไปเลยเป็นไง นะครับ ตูมโอ้โหโคตร epic นะครับนะตำรวจ ยืนเฉยเฮ้ย มาไปเนี่ยเอ้ามันให้ผมทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะอันนี้รอโหลดอะไรโอ้โอ้โอ้เอาแล้ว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 มันไล่ฆ่าผมแล้วมันไล่ฆ่าผมแล้วเฮ้ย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 เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยตำรวจนะครับกูมีปืนกูมีปืนมึงมีอะไรมึงมีแค่ไม้ปะโถนี่อะไรชักแม็ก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 นี่แน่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 ยิงประชาชนด้วยนะครับนะยิงมั่วยิงมั่วเฮ้ยมันไม่ตายว่ะไอ้ตำรวจมึงเป็นคนเหล็กปะเนี่ย เสร็จไปหนึ่งนะครับนะเอาดิเอาแหละเอากูโดนจับ กูโดนจับ เอ้าได้ไงวะ ดูไอ้นั่นดิครับจบเกมก็จะมีคนเดินมาอยู่นะครับเป็นพ่านมากโอ้เอาตังไป ขอบคุณครับนี่โอ้โหท่าเต้นโอ้โหกูได้ตังค์โอ้โหติดสินบนประชาชนดีจังเลยโอ้โห ผมบอกในประเทศไทยไม่มีอะไรอย่างนี้หรอกนะครับนะไม่มีนะฮะ อุ้ย มีเสียงหมาป่า เอาละต่อมาเรามาดูอะไรที่ปั้นจันดีกว่านะครับรู้สึกว่าปั้นจันตอนนั้นมันมีอะไรระเบิดเนาะตอนที่เรามาตอนแรกๆเนาะเฮ้ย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 เสียงอะไรวะเสียงอะไรกันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถชนกันรถไล่ชนกันเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกับหนังฟาดแปดนะครับเฮ้ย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 มันยังไงเหรอเฮ้ยมันยังไงเหรอเฮ้ย ฝั่งนู้นนะครับรถตู้ไปสังเกตการณ์นะครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ชนไปนะครับนะออกนอกเส้นทางนะครับดูซิบอทมันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะชนไปนะครับเฮ้ยนี่มันไอ้รถไอ้นั่นนี่หว่าที่ผมแข่งกับมันนะครับนะ ที่ผมไปขโมยให้มานะครับในเกมนี้มันมี Easter egg ไหมอ่ะผมอยากรู้อ่ะ ผมขี้เกียจไปทำภารกิจอันนั้นมันยากเกินไปนะครับขับรถเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าผมเล่นไม่ได้นะผมเล่นผ่านเมาส์เนี่ยถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นผมเอ้ยนี่คืออะไรอ่ะมีเหมืองด้วยเหรอเฮ้ยมีเหมืองใต้เขาด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ skill นี้เลยนะครับนี่รับรายได้จากการ show off เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ย มีนี่ด้วย โอเค นายไม่ว่ากันใช่ไหมฉันตบนายนายว่าใช่ไหมโอ้ยฝนจะตกแล้วนะครับนะเข้าไปหลบในถ้ำดีกว่านะครับนะโอเคเอาละฉันจะเข้าไปข้างในนะมุดยังไงวะก้มต่ำยังไงอะจากก้มต่ำอะก้มต่ำยังไงอะ มันบอกให้ผมไปทางนี้นะครับโอเคกูจะก้มยังไงอะนะครับ เฮ้ยกูต้มยังไงเฮ้ย นี่ตบหน้าดอกหนึ่ง ตบหน้าดอกหนึ่งเฮ้ยมันไม่เป็นไรวะนะครับด้านล่างมีอะไรอยากรู้รู้สึกว่าพวกมันจะนิ่งจัดเกินไปแล้วไหนลองให้พวกมันเต้นกันดูดิฮะเต้นเต้นเต้น เต้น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 แม่งไม่เต้นไว้สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการคนอวดผีนะครับนะเนื่องจากคนผู้ชายสองคนตัวสีแดงนะครับมาไม่บอกวิธีการไป เข้าถ้ำของผมนะครับแต่รอเงินเข้าไปแต่ผมมุดเข้าไปไม่ได้นะครับนะซึ่งของคนนี้เขาก็เด็กมาก ดูดิ แชะหนึ่งแล้วกันโชว์ไว้เป็นหลักฐานเฮ้ยอันนี้มันมีอะไรวะ Uber ด้วยเหรอมี Uber ด้วยวะ Uber ขับรถเหรอนะครับเอ้ย ผมยอมแลกดูโฆษณาเพื่อรถคาคันนี้นะครับแจ๋งเลยเฮ้ยเอาเลยเว้ยอันนี้ผมอาจจะมุดเข้าไปได้นะครับพอเป็นไปได้ไหมเพราะว่ารถมันเตี้ยนะครับนะเฮ้ยแผนนี้ใช้การได้ว่ะแผนนี้ใช้การได้ว่ะเอ้ยไปไม่ได้ว่ะ เอ้ยแม่งเอ้ยติดอยู่ดี ผมจะต้องทำยังไงวะผมถึงจะมุดเข้าไปได้นะครับเฮ้ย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 กูติดบั๊กกูติดบั๊กตะกี้กูติดบั๊กกูติดบั๊กนะครับนะโอเคผมจะลองมุดเข้าไปดูเลยพุ่งเข้าไปนี่ถังเนตัสเข้าไปแล้วก็กดนี่ผมมุดเข้าไปยังไงมันหมอบยังไงวะโอเคไม่เป็นไรช่างมันนะครับนะเอาเป็นว่าเราไปตามทางของเราดีกว่านะครับดูซิว่ามันมีอะไรอีกนะครับนอกจาก Easter egg แบบนี้นะครับนะซึ่งผมก็ทำ Easter egg นี้ไม่ได้สักทีไปมุดอะไรใต้ดินนะครับโอเคเราจะโอ้โหคุณดูดิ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 โอ้ยรถนะครับนะเบียดสูสีกันเลยนะครับจังหวะนี้มีการแข่งขันกันเกิดขึ้นนะครับนะระหว่างผู้ท้าชิงนะครับนะไบอันโอคาเนลนะครับนะกับวินดีเซลนะครับกำลังไล่เบียดกันอยู่อย่างเมามันนะครับนะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครยอมใครนะครับนะเบียดกันอยู่ติดๆนะครับนะซึ่งวินดีเซลก็พยายามเบียดไบอันก็พยายามจะแซงนะครับนะจะยังไงนะครับจังหวะนี้ เอาวินดีเซลนะครับนำหน้าไปก่อนนะครับเนื่องจากมีคนช่วยนะครับนั่นก็คือไอ้คอยนะครับนะแต่ไบอันนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ตามตูดแล้วนะครับนะแต่ไบอันก็โอ้โหได้เดตัสเพิ่มเข้ามานะครับนะแซงวินดีเซลไปแล้วนิดนึงนะครับนะจังหวะนี้ยังไงนะครับโอ้โหสูสีกันนะครับนะแต่ผมเพิ่มความเร็วให้มันดูซิพวกมันจะไปรอดกันหรือเปล่านะครับผมถังเนตัสเข้าไปเลยครับมันเบรกเองว่ะมันเบรกเข้าโค้งเองว่ะท่านผู้ชมนี่ผมถังเนตัสให้มันแล้วนะเนี่ยเฮ้ย โห แยกกันอย่างกับซียูอาเคตนะครับนะโหมีลัมโบกินี่ด้วยเฮ้ยโคตรเจ๋งไอ้พวกนี้มันเดินอยู่ในบ้านมันไม่กลัวเอ้ยทำไมนี่มันเดินตามผมวะทำไมนี่มันเดินตามผมท่านผู้ชม
แกเดินเหยียบตีนฉัน แกเดินเหยียบตีนฉันไงล่ะ
ไอ้บ้านี่มันเดินตามผม เฮ้ยทำอะไรของมัน
มาฉันตบหน้าทีหนึ่งดิ
มองหน้า เฮ้ยมันเป็นคู่อริผมหรือเปล่า
มองหน้าทำไม
นะครับอ่ะโยนเงินให้มันดูดิ
ไม่เอาเว้ย
เอ้า คืออะไรอ่ะมึงเดินตามกูทำไมอ่ะเอาตังค์ไปดิเอาตังค์ไปมึงอยากได้ตังค์ก็ตังค์ไปแต่อย่ามาตามผม
ไม่เอา ไม่เอา
เนี่ยผมจะตกแล้ว เอ้าบักฮานี่
ตกก็ช่างมันดิ
เอ้าอยากตายก็ไม่บอกนะครับผมว่าสงสัยมันต้องโดนยิงแล้วแหละสักดอกหนึ่งนะครับกดสโลว์แล้วนะครับนะ
อะไรวะ ยิงมาดิใครกลัวอ้อ
ปั้งดอกหนึ่งเป็นไงตายเรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์ว่าไง มันมีอะไรได้อีกวะ โอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันแก๊งพวกฮิปปี้นี่ว่าโอ้โหมึงมาเต้นอะไรเนี่ยฝนจะอะไรจะตกแล้วมึงรู้เรื่องอะไรไหมเนี่ยโอ้พวกเราได้เร็วโจะโจะโจะตึงโจะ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 โจะตึงโจะเหรอโจะตึงโจะเอ้าระเบิดกูไม่มีอ่ะเอาระเบิดแดนไปแล้วกันอ่ะแดนกว่าเดิมนี่โยนไปแล้วตูม นี่เต้นท่ากลางนำนะครับเปลี่ยนท่าเลยครับหลังจากโยนนะครับนะเฮ้ยไหนกูลองปิดเพลงดูดิปิดได้ไหมนะครับลองดูดิ ตุ่มเอาวิ่งวิ่งป่าราบเจอกูยิงปืนเข้าไปนะครับวิ่งป่าราบเลยโอ้พวกเราวิ่งหนีตัวรอดไอ้ข่อยมันบ้าไปแล้วครับ แล้วต่อมาผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียง beatbox ว่ะ อุ้ยโอ้ย beatbox เว้ยเฮ้ย โอ้เจนบอกก็ take it all and I post in on in the take no and I talking to the take no and the taking to in the pocket มึงแรปอะไรของมึงวะกูตบหน้าเด็ดนี่ตบหน้าทีดึงเอาละเว้ยเอาละเว้ยวิ่งดีเว้ยเฮ้ยเอามุดบ้านไปเลยเอายังไงโอ้อ้อมมาตีผมเว้ยมันอ้อมมาตีผมแกไม่แน่ฉันร้องแล้วอยู่ดีๆเอ้าไอ้เจ้ากูขอโทษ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 อุ้ยแกไม่ฉันตบหน้าสักทีเฮ้ยนี่จะตบได้เดี๋ยวโอ้ยใจเย็นนะครับพี่เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ผมเดี๋ยว ผมเอาตังค์บริจาคให้หมดเลยพี่เอาไปเลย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 พี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่ผมให้ตังค์แล้วเอาไม่รับละนี่กูให้ตังค์มึงแล้วนะพี่เอายังไงยังไงเอาไอ้นี่อีกคนโอ้นี่แน่ตัวฉันไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะเว้ยเอ้ามึงต้องการอะไรกันแน่เนี่ยแล้วมึงเปิดบวกทำไมถ้ามึงไม่ได้ต้องการด้วยเงินเนี่ยเอาไปดินี่เอาไปเลยกี่บาท10 บาท20 บาทเอาไปเลยดินี่โอ้อะไรของพวกมันวะ ไม่ได้การละสงสัยคนต้องยิงหัวเอาละนะครับน้องโอ้โป้งโอ้โหตกใจไหมโป้งเฮ้ยไม่ตายว่ะ โป้งเฮ้ยไอตัวนี้อึดว่ะ เฮ้ยมันตบหน้าผมแล้วไม่ แปะโอ้โหเสียงดังฟังชัดนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยโอเคหนีดีกว่าไอ้บ้านี่แม่งโรคจิตเอ้ยวิ่งหนีตัวรอดมันไล่ฆ่ากูแล้วไอ้เสื้อดำน่ะ มันไล่ฆ่าผมแล้วช่วยด้วย คุณมีอะไรจะคุยกับผมไหม ช่วยผมทีอุ้ย ขอบคุณนะพี่รถเขียวที่ขับชนมันตายเลยนะครับนะ มันตายเลยมันโดนรถชนนะครับนะส่วนไอ้นี่ มึงเกี่ยวอะไรเนี่ยโอ้ฉันไม่รู้หรอกฉันสนุกอย่างเดียวกระโดดโลดเต้นกระโดดโลดเต้นโจ๊ะโจ๊ะตุงโจ๊ะโจ๊ะตุงโจ๊ะโจ๊ะตุงโจ๊ะโอ้แม่งบ้านะครับนะ เออนะครับดูสิผมตบมันมันยังมีความสุขอยู่ไหม นี่เอาเลยเว้ยของขึ้นแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกคนแล้วอ่ะกูว่ายน้ำดูสิตามกูมาหรือเปล่านี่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 ว่ายน้ำว่ายน้ำเฮ้ยจะมาเจ้าโอ้ยขี่หัวกูเลยโอ้โหก็นึกว่ามันจะโอ้ยเอา Fast and Furious อ้าชนกูอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห บักไบอันโอคอนเนอร์ เฮ้อเอาละเอาละตอนนี้พี่ดำยังไล่ผมอยู่นะครับผมจะถือกล้องมาถ่ายนะครับนะแล้วก็บอกกับทุกคนว่าสวัสดี Socialcam วันนี้มีคนไล่ผมพี่เขาพี่ชื่อดำโอ้ยแกจะยังมีอารมณ์มาถ่ายอย่างอีกเหรอก็ไม่รู้นะไม่รู้นะกูใส่แว่น VR ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเว้ยแกเนี่ยตบแม่งสักดอกแล้วมันจะเอาจะมาอยู่นิ่งๆดิว่าโอ้ยอยู่นิ่งๆดิกูบอกให้อยู่นิ่งๆก็ตบทีนึงโอ้ยเจ็บหัวหัวแตกหัวผมแตกหัวผมแตก นี่ผมได้ AK แล้วโอ้โหผมก่อการร้ายได้เลยนะเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะครับเอาละมาผมจะเริ่มป่วนประสาท โรคดีแล้วนะครับเอาละเริ่มจากอันแรกนะครับนะนี่พวกมึงมั่วสุมอะไรกันอยู่อะไรเนี่ยมันเขียนว่าฟลูแกงเหรอฟลูที่แปลว่าคนโง่ปะแกงคนโง่นะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่นายไม่โง่หรอกนายแค่ไม่มีตังค์เดี๋ยวฉันเอาตังค์ให้พวกนายนะ นี่เอาตังค์ไปเลยนี่เอาตังค์ไปเอาตังค์ไปเยอะๆเอาตังค์ไปเอาตังค์ไปพวกนายจะได้รวยแล้วจะไม่มีใครกดขี่นาย ไม่มีใครโง่จริงๆหรอกคนที่โง่จริงๆก็คือคนที่ไม่หัดเรียนรู้เอาวิ่งไปไหนแล้วนะเอาดูดิมันจะวิ่งตกน้ำไหม เอาโอ้ได้ละโง่จริงนะครับ โอเคกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกูว่ากูฆ่ามันดีกว่าอยู่ไปก็หนักโรคนี่แหละ นี่จะไปไหนจะไปไหนนะครับกดสโลยิงนะยิงนะ ปาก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 เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยมันหันมาตีผมว่ะเฮ้ยทำไมพวกนี้มันยิงไม่ตายวะมันเป็นอะไรของพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ตุกตุกตุกเฮ้ยมันฆ่าไม่ตายท่านผู้ชมเอ้าเฮ้ยเดินไปไหนของมึงอะเอ้า แม่งเดินบนน้ำได้ด้วย เฮ้ยน้ำนี้เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าเอ้ากูเดินไปกูก็จมอยู่นี่แล้วทำไมตะกี้มันเดินไปจม ฉันเป็นนักฆ่าตัวจริงแล้วโอ้ยว่าแต่นี่มันทำอะไรของมันวะน่ะ จ๊ะงะ อ่ะงามาทำมาไทยให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นเป็นยังไง ให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน ให้เธอได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอโจะโจะตึกโจะอ่ะ อ่ะโอ้โหท่าโคตรเท่โอ้โหมีเสียง Shopee ในโทรศัพท์ผมมาด้วยว่ะเนี่ยโจะโจะนี่ท่าหุ่นยนต์ดูนี่ไอ้คอยเอาจับปะปักนี่โอ้โหจับปะมองซ้ายขวาปั๊บปั๊บ1 2โจโจนี่จำได้ step 1 2 3 4 5 6 7 8นี่ฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ท่านี้แหละกูจะไปเต้นจำที่หัวใจในหัวใจเธอจ้าจึ๊ดจ้าจูจ้าจูจ้ามึงเป็นบ้าเลยตบหน้าแม่งนี่มัน นี่แหละนี่แหละเอาโกรธเว้ยเฮ้ยโกรธเว้ย โอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรแล้วนะครับนะคงไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกยกเว้นผมจะได้เล่นโทรศัพท์จริงๆจังๆสักทีนะครับเพราะว่าถ้าผมเล่นผ่านโทรศัพท์ได้ผมบอกเลยทุกอย่างจะง่ายแล้วทุกอย่างจะ smooth กว่าเดิมนะครับนะเพราะนี้ผมเล่นผ่านเมาส์นะฮะโอเคสำหรับวันนี้เกม Dude of Thief เอ้ย War of Thief เอ้ย Dude War เอ้ยลืมแล้วกูลืมชื่อนะครับนะโอเคก็เกม GTA ปลอมนะครับเวอร์ชันอินเดียก็จบไปที่นี่นะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบาย